การศึกษาวิจัยเรื่อง ความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุในผู้สูงอายุของนักศึกษาพยาบาล วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ โดยรายชื่อผู้วิจัยมีดังนี้ค่ะ ปัจจุบันจากข้อมูลของสำนักงานอนามัยผู้สูงอายุพบว่าประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วตั้งแต่พ.ศ. 2548 และจะก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุในระดับสุดยอดในพ.ศ. 2574 จากที่กล่าวมาข้างต้นแสดงให้เห็นว่าสถานการณ์ผู้สูงอายุในประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่ะ ดังนั้นการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับกับสถานการณ์ การเป็นสังคมผู้สูงอายุในอนาคตจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งในสังคมไทยค่ะ การดูแลผู้สูงอายุยังคงเป็นวัฒนธรรมหลักที่ยึดโยงมากับหลักความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ทำให้คนในสังคมไทยนั้นยังให้ความสำคัญและเห็นคุณค่าในตัวผู้สูงอายุอยู่ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามหลายครั้งที่ในสังคมเราสามารถพบเห็นมุมมองอีกด้านหนึ่ง คือภาพของผู้สูงอายุในฐานะของกลุ่มที่ถูกทอดทิ้งให้อยู่อย่างยากลำบาก ยากจนจนกลายเป็นภาระพึ่งพิงของหน่วยงานภาครัฐค่ะ ส่งผลให้เกิดมุมมองในด้านลบหรือการมองว่าผู้สูงอายุคือภาระของสังคม การใช้มุมมองแบบดังกล่าวจะนำมาซึ่งการกีดกันเรื่องของอายุ หรือทัศนคติเชิงลบต่อผู้สูงอายุ โดยการเหยียดทางอายุนั้นหมายถึงการมองแบบเหมารวม การมีอคติและการเลือกปฏิบัติโดยตรงต่อบุคคลตามอายุค่ะ โดยวิชาชีพพยาบาลเป็นวิชาชีพหนึ่งที่ให้บริการทางสุขภาพ ซึ่งหากมีทัศนคติที่ดี ก็จะนำไปสู่การมีพฤติกรรมที่เหมาะสม เช่น การให้การพยาบาลด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ แต่ในทางกลับกันหากนักศึกษาพยาบาล หรือผู้ให้บริการทางสุขภาพ มีทัศนคติในเชิงลบต่อผู้สูงอายุแล้ว ก็จะส่งผลกระทบต่อผู้สูงอายุในหลาย ๆ ด้านค่ะ ซึ่งจะนำไปสู่การทำให้ผู้สูงอายุนั้นรู้สึกไม่มีคุณค่าในตนเอง หรือมีความภาคภูมิใจในตนเองลดลง ซึ่งส่งผลอาจทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุได้ค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัย เพื่อศึกษาความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุในผู้สูงอายุของนักศึกษาพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ค่ะ คำถามวิจัย นักศึกษาพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ มีความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุในผู้สูงอายุอย่างไรบ้าง ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรในการวิจัยในครั้งนี้คือ นักศึกษาพยาบาล วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ชั้นปีที่ 1 ถึงปีที่ 4 ปีการศึกษา 2566 จำนวนทั้งหมด 594 คนค่ะ และกลุ่มตัวอย่างจากการเปิดตารางเคซี่แอนด์มอร์แกน ได้จำนวนกลุ่มตัวอย่างอย่างน้อย 232 คนค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูล ผู้วิจัยวิเคราะห์ข้อมูลโดยการใช้โปรแกรมสถิติสำเร็จรูปในการวิจัย วิเคราะห์ข้อมูลด้วยสถิติเชิงพรรณนา ได้แก่ ค่าเฉลี่ย ร้อยละ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน การเปรียบเทียบค่าเฉลี่ย 2 กลุ่มที่เกี่ยวข้องกัน และการวิเคราะห์ความแปรปรวนทางเดียวค่ะ
เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะครับ จะเป็นแบบสอบถามออนไลน์ โดยใช้ในรูปแบบของ Google Form นะครับ ประกอบไปด้วย 2 ส่วน ส่วนที่ 1 เป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัว แบบสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวนะครับ ผู้ตอบแบบสอบถามนะครับ จะเป็นแบบเลือกตอบและเติมคำตอบเป็นประโยคสั้นๆ ประกอบด้วย เพศ อายุ ระดับชั้นปี ประสบการณ์การดูแลผู้สูงอายุ ส่วนแบบที่ 2 นะครับ จะเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุ แบบสอบถามเกี่ยวกับความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุในผู้สูงอายุจะมีจำนวน 28 ข้อ ผู้วิจัยได้จัดทำแบบประเมินความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุในผู้สูงอายุ โดยนำเครื่องมือของบุษยา วงศ์ชวลิตกุล และวิรัต สงวนวงศ์วาน ในการวัดความรู้และทัศนคติของผู้ดูแลผู้สูงอายุมาดัดแปลง จากงานวิจัยเรื่องความรู้และทัศนคติของผู้ดูแลผู้สูงอายุ กรณีศึกษาผู้ดูแลผู้สูงอายุในสถานสงเคราะห์คนชราบ้านธรรมปกรณ์โพกลาง และสถานสงเคราะห์บ้านธรรมปกรณ์วัดม่วงจังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2559 โดยนำแบบประเมินดังกล่าวมาปรับปรุงข้อคำถามบางข้อ ผลการวิจัยนะครับ ส่วนที่ 1 จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ในส่วนของเพศนะครับผม นักศึกษาส่วนใหญ่จะเป็นเพศหญิงคิดเป็นร้อยละ 94.40 ในส่วนของอายุนะครับ นักศึกษาส่วนใหญ่มีช่วงอายุที่ 17-20 ปี คิดเป็นร้อยละ 56.90 ในส่วนของระดับชั้นปีนะครับ นักศึกษาส่วนใหญ่ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 คิดเป็นร้อยละ 28.88 ในส่วนของประสบการณ์การดูแลผู้สูงอายุนะครับ นักศึกษาส่วนใหญ่มีประสบการณ์ในการดูแลผู้สูงอายุคิดเป็นร้อยละ 75 ในส่วนของบุคคลที่ดูแลนะครับ นักศึกษาส่วนใหญ่มีประสบการณ์ในการดูแลปู่ย่าตายายคิดเป็นร้อยละ 62.1 และสุดท้ายนะครับ ระยะเวลาในการดูแลนักศึกษาส่วนใหญ่นะครับ มีระยะเวลาในการดูแลมากกว่า 1 เดือน คิดเป็นร้อยละ 51.2
ผลการวิจัยส่วนที่สอง แบบสอบถามความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุในผู้สูงอายุรายด้านกับเพศ พบว่าความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุไม่ขึ้นอยู่กับเพศของนักศึกษา นักศึกษาเพศชายและเพศหญิงมีความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุที่ไม่แตกต่างกัน โดยพบว่าด้านพฤติกรรมผู้ดูแลผู้สูงอายุ นักศึกษาเพศหญิงมีความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุมากที่สุด ความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุไม่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์การดูแลผู้สูงอายุของนักศึกษา กล่าวคือ นักศึกษาที่เคยและไม่เคยมีประสบการณ์ในการดูแลผู้สูงอายุ มีความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุที่ไม่แตกต่างกัน ความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุในผู้สูงอายุรายด้านกับช่วงอายุ พบว่าความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุไม่ขึ้นอยู่กับช่วงอายุ กล่าวคือ ช่วงอายุของนักศึกษามีความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุที่ไม่แตกต่างกัน ความตระหนักรู้ต่อการเหยียดอายุรายด้านของระยะเวลาในการดูแล พบว่าความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุไม่ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการดูแลของนักศึกษา กล่าวคือ ระยะเวลาในการดูแลผู้สูงอายุมีความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุที่ไม่แตกต่างกัน ความตระหนักรู้ต่อการเหยียดอายุรายด้านในแต่ละชั้นปี พบว่าความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุขึ้นอยู่กับระดับชั้นปีในด้านพฤติกรรมผู้ดูแลผู้สูงอายุ กล่าวคือ นักศึกษาแต่ละระดับชั้นปีมีความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุในด้านพฤติกรรมผู้ดูแลผู้สูงอายุที่แตกต่างกัน
การอภิปรายผล ส่วนที่ 1 ผลการศึกษาความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุในผู้สูงอายุของนักศึกษาพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ส่วนที่ 2 คำถามเกี่ยวกับความตระหนักรู้ต่อการเหยียดทางอายุในผู้สูงอายุของนักศึกษาพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ข้อเสนอแนะในการทำวิจัย 1. ผู้วิจัยแนะนำให้นักศึกษาพยาบาล ซึ่งต้องมีบทบาทในการดูแลผู้สูงอายุ มีความเข้าใจในความชราของผู้สูงอายุยิ่งขึ้น คือการที่มองเห็นและเข้าใจว่าผู้สูงอายุนั้นเมื่อมีอายุสูงขึ้น ร่างกายนั้นก็จะยิ่งมีภูมิคุ้มกันร่างกายที่ต่ำลง ส่งผลให้เกิดการเจ็บป่วยได้ง่าย หากนักศึกษาพยาบาลมีความเข้าใจต่อสภาวะความสูงอายุแล้ว จะทำให้นักศึกษาเกิดความตระหนักถึงความชราของผู้สูงอายุ ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไป 1. ควรมีการสัมภาษณ์เชิงลึก เพื่อให้ได้มาซึ่งพฤติกรรมที่แสดงออกต่อผู้สูงอายุ เพื่อความต่อเนื่องและผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้น 2. ควรมีการเก็บข้อมูลจากกลุ่มที่กำลังศึกษาทางด้านการบริการทางสุขภาพอื่นๆด้วย เช่น แพทย์พยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล นักการสาธารณสุข เพื่อทราบถึงว่ามีมุมมองที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน จากการที่เป็นผู้ให้บริการทางสุขภาพเหมือนกัน